นะอย่างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ใช่ค่ะ
ใช่ท่าน
เป็นเทลิสใช่ป่ะ
ท่านมีอิทธิฤทธิ์เพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตรหลวงปู่ทวดอ่ะ หลวงปู่ทวดเป็นพระโพธิสัตว์นะ
แล้วเป็นอย่างที่ท็อปบอกอะไรนั่นน่ะที่ใจอะไรและอะไรเตวิโชอะไรอะไร
อ๋อพระปัตโตไงมีมีมันมีมันมีสุขพิปัสสโกคือไม่ไม่ต้องสื่อสารกับใครเดือนพฤศจิกายนนี้จะไป จะไปปีนังดีไหมนะผมดูแค่สามวันนี้ครับนะ
เขาบอกจองแล้วแต่รู้สึกไม่ดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปเลยดีกว่าเพราะตอนนี้พายุมันมา รู้สึกอย่างนั้นนะ พายุมันมาอย่าเพิ่งไปเลย นะ พายุมันมา
ปีนะ
ปีนังมันเป็นเขตติดทะเลผมกลัวว่าพายุมันร้ายนะคันฆ่าคนทุกวันเนี้ย มันร้ายพายุมันร้ายมันฆ่าคน ผมผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะช่วงเนี้ยคือภาคใต้บ้านเรามันมันโดนน้ำซะเซาะแล้วปีนังมันมันอยู่ติดกับทะเล